ย้อนกลับไปในปี สองพันสิบเก้า นะครับ มันก็ได้มีรายการหาคู่รายการหนึ่งในประเทศจีนที่แบบโด่งดังมากๆเลยทีเดียว แล้วเรื่องอ่ะมันก็มีอยู่ว่ามันมี CEO คนหนึ่งครับที่เป็นมหาเศรษฐี ทรัพย์สินเนี่ยระดับพันล้านหยวนเลยทีเดียว แล้วเขาน่ะก็ตัดสินใจไปร่วมในรายการหาคู่นี้ด้วย แต่ทว่าเขาคนนั้นน่ะก็ไม่ได้เปิดเผยฐานะหรือแต่งตัวหรูหราแต่อย่างใดนะครับ เขาไปแบบธรรมดามากๆ ใส่เสื้อสีดำเรียบๆดูเผินๆแล้วก็ไม่เหมือนกับเศรษฐีเอาซะเลย เหมือนกับคนจนๆคนหนึ่งซะมากกว่าครับ และที่เขาทำแบบนี้น่ะมันก็เป็นเพราะว่าเขาอยากจะลองใจผู้หญิงในรายการนี้ดูครับว่าจะสนใจคนที่เงินทองหรือมองกันที่อย่างอื่นกันแน่นะ แล้วพอเขาขึ้นไปบนเวทีนะครับ เขาก็ได้แนะนำตัวกับทุกๆคนเลยครับ บอกประมาณว่าสวัสดีครับทุกคน ผมเป็นช่างก่ออิฐครับ ทำงานอยู่ที่บ้านเกิด ตอนนี้ผมยังไม่มีบ้าน ไม่มีรถเป็นของตัวเองนะครับ แต่ผมก็มีหัวใจที่จริงใจให้ที่ผมมาเวทีนี้ ก็หวังว่าจะได้เจอแฟนสักคน เป็นคนสวยๆ รักครอบครัว แล้วก็พร้อมที่จะลำบากสู้ไปด้วยกันบ้างครับผม แล้วพอเขาแนะนำตัวจบแค่นั้นนะครับ มันก็เป็นไปอย่างที่หลายๆคนคาดการเอาไว้เลยครับ บนเวทีนี้เนี่ยก็จะมีผู้หญิงอยู่ ยี่สิบสี่ คน แล้วก็จะมีไฟประจำตัวแต่ละคนอยู่ครับ ปรากฏว่ามีผู้หญิงสี่คนครับที่กดปิดไฟใส่เขาทันทีเลย แบบไม่ฟังเหตุผลอะไรต่อแล้ว และหนึ่งในนั้นก็คือผู้หญิงหมายเลขสิบครับ เธอหันไปพูดกับผู้ชายคนนั้นตรงๆเลยว่า
นี่คุณน่ะแต่งตัวธรรมดาเกินไปไหม ฉันไม่ชอบผู้ชายที่ไม่มีรสนิยมนะ ผู้หญิงที่ทันสมัยแบบฉันน่ะคงเข้ากับคุณไม่ได้หรอก แล้วอีกอย่างดูหน้าตาก็ค่อนข้างมีอายุแล้วด้วย สภาพแบบคุณตอนนี้เนี่ยนะ ฉันไม่เข้าใจเลยจริงๆ ว่าคุณนั้นเอาความกล้ามาจากไหน ถึงกล้ามาขึ้นเวทีนี้ได้ คุณสมบัติของคุณน่ะมันไม่ผ่าน ไม่มีทั้งบ้าน ไม่มีทั้งรถ อายุฉันก็ว่าน่าจะเกินสามสิบแล้วใช่ไหม ผู้ชายอายุขนาดนี้แล้ว ยังไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันเลย มันก็บอกได้ว่าคุณน่ะเป็นคนไม่ขยัน ไม่มีความทะเยอทะยาน แล้วแบบนี้น่ะคุณคิดว่าตัวเองอ่ะเหมาะสมกับผู้หญิงบนเวทีนี้ตรงไหนกันแน่นะ
ผู้หญิงหมายเลขสิบคนนี้ก็พูดด้วยท่าทีที่ดูมั่นอกมั่นใจในความคิดเห็นของตัวเองมากเลยครับ แต่พอได้ยินแบบนั้น ผู้ชายที่เป็นเศรษฐีปลอมตัวมานั้นก็ไม่ได้แสดงท่าทีโกรธอะไรเลยนะครับ เขาก็ตอบกลับไปทันทีเหมือนกันครับว่า คุณน่ะจะตัดสินคนแค่จากเสื้อผ้าที่เขาสวมใส่ หรือตัดสินจากรูปลักษณ์ภายนอกไม่ได้หรอกนะ แล้วเอาเข้าจริงๆ ผู้หญิงที่มองแต่เรื่องของวัตถุ หรือมองคนที่เปลือกนอกแบบคุณน่ะมันก็ไม่เหมาะสมกับผมเหมือนกันนั่นแหละ ใช่แล้ว ตอนนี้น่ะผมอาจจะยังไม่มีบ้าน ไม่มีรถ แต่นั่นน่ะมันก็ไม่ได้หมายความว่าคุณจะมองข้ามทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมเคยเป็น หรือเคยทำมาในอดีตได้เลย อย่างนั้นเหรอ คุณว่ามันไม่ได้ตัดสินกันรุนแรงไปหน่อยเหรอ ในด้านของผู้หญิงหมายเลขสิบนะครับ คนเดิมเลย ที่เจ๊นั้นดูไม่ค่อยพอใจอยู่แล้วนั้น ก็ได้ถามไปยังผู้ชายคนนั้นต่อครับว่า
สมมุตินะ ถ้ามีผู้หญิงอีกคนเลือกคุณ ตกลงคบกับคุณเนี่ย คุณมีแผนจะซื้อบ้านบ้างไหม
ทางฝ่ายชายนะครับก็รีบอธิบายไปตามตรงเลยครับว่า คือแบบด้วยงานที่ผมทำตอนนี้นะ มันก็ยังไม่ค่อยมั่นคงเท่าไหร่รายได้ก็ยังไม่แน่นอน บวกกับราคาบ้านในเมืองใหญ่ๆนะมันก็สูงเกินไปจริงๆ เรื่องการซื้อบ้านน่ะมันก็เลยต้องใช้เวลาหน่อยครับ ผมอะอยากจะรอให้พอหาเงินได้ มีเงินเก็บสักก้อนก่อน แล้วค่อยคิดในเรื่องการซื้อบ้านครับ ตอนนี้น่ะผมอยากจะเจอแฟนก่อน แล้วค่อยสร้างเนื้อสร้างตัว ให้เราอะได้ช่วยเหลือกันและกันสนับสนุน support กันไปครับ โอ้โห พอได้ยินแบบนี้เข้าไปเท่านั้นนะครับทุกท่าน ผู้หญิงหมายเลขสิบนั้นก็ดูไม่พอใจอย่างเห็นได้ชัดเลยทีเดียว เธอนั้นก็บอกสวนกลับไปเลยครับว่า
ถ้างั้นก็รอให้คุณทำธุรกิจให้ประสบความสำเร็จก่อนนะ แล้วค่อยกลับมาแล้วกัน
โอ้โห พูดจบแค่นั้นครับ เธอก็ปิดไฟใส่เขาทันทีเลยครับ แหมเจ็บปวดจริงๆ แต่ถึงแม้ว่าฝ่ายหญิงจะปิดไฟใส่แล้วก็ตาม ผู้ชายเองก็ยังคงพยายามครับอธิบายเพิ่มเติมอีกนิดหน่อยนะครับว่า คือว่าผมอะมองว่าต่อให้ผมนั้นไปกู้เงินมาซื้อบ้านตอนนี้เลย ความกดดันทางด้านการเงินน่ะมันก็จะหนักเกินไปนะครับ รอให้หน้าที่การงานของผมมันมั่นคงกว่านี้ก่อน มันน่าจะดีกว่านะ แล้วอีกอย่างน่ะราคาบ้านในปัจจุบันมันก็สูงเกินกว่าที่ผมจะจ่ายไหวจริงๆ ผมคิดว่าตอนนี้น่ะผมก็ควรจะใช้ชีวิตที่ยังหนุ่มยังแน่น ตั้งใจทำงาน สร้างเนื้อสร้างตัวให้สำเร็จซะก่อน พอการงานมั่นคงประสบความสำเร็จแล้ว ปัญหาในเรื่องของบ้านนั้น มันก็จะคลี่คลายไปเองนั่นแหละครับ ตามลำดับ แต่อธิบายไปสถานการณ์นั้น มันก็ยังไม่ทันจะได้ดีขึ้นครับ คราวนี้เนี่ยมันก็มีผู้หญิงอีกคนหนึ่งหมายเลขห้าเธอก็พูดเสริมทับขึ้นมานะครับ โดยพูดกับผู้ชายคนนั้นครับว่า
ไอ้ความมุ่งมั่นที่อยากจะสร้างตัวตนอยากจะเป็นผู้ประกอบการน่ะ มันก็น่าชื่นชมอยู่หรอกนะ แต่ฟังฟังดูแล้วอ่ะ มันก็ไม่ค่อยอยู่บนพื้นฐานความเป็นจริงเท่าไหร่อ่ะ คุณยังให้ความมั่นคงทางการเงินขั้นพื้นฐานที่สุดกับผู้หญิงไม่ได้เลย แล้วจะมีผู้หญิงคนไหนล่ะคะ เขาอยากจะมาลำบากมันดิ้นรนไปกับคุณด้วยล่ะคะ คุณบอกว่าจะคิดเรื่องซื้อบ้านก็ต่อเมื่อธุรกิจสำเร็จแล้ว แต่ถ้ามันไม่สำเร็จขึ้นมาล่ะ คุณจะรับมือกับมันยังไง แล้วถามจริงๆเถอะใครอ่ะเขาจะเอาชีวิตดีๆ อนาคตสวยๆของตัวเองอ่ะมาเสี่ยงฝากไว้กับไอ้หนุ่มไม่มีอนาคตที่มันแน่นอนแบบคุณได้อ่ะ
แล้วพอผู้หญิงหมายเลขห้านะครับ เธอสั่งสอนผู้ชายคนนี้จบลงไป เธอก็ปิดไฟใส่เขาอีกคนนะครับ เท่านั้นยังไม่พอ ดูเหมือนว่าผู้หญิงคนอื่นๆที่เหลืออยู่บนเวทีส่วนใหญ่นะครับ ก็จะเห็นด้วยกับความคิดเห็นของผู้หญิงหมายเลขห้ากันเป็นแถบๆเลยทีเดียว เพราะว่าในเวลาแค่แป๊บเดียวเท่านั้นเองครับ มันก็ได้มีผู้หญิงอีกห้าคน กดปิดไฟตามไปติดๆเลยทีเดียว ในสถานการณ์นั้นมันก็ยังมีผู้หญิงอีกคนหนึ่งครับ หมายเลขหนึ่ง เธอก็แสดงความคิดเห็นออกมาบ้างครับ เห็นหน้ายิ้มๆแบบนี้นะครับ เรามาฟังกันดีกว่าครับว่าเธอนั้นน่ะจะสั่งสอนผู้ชายคนนี้ว่ายังไงต่อ
ความคิดเห็นของคุณน่ะมันไม่ผิดหรอกนะ แต่ฉันคิดว่าคุณน่ะก็ควรจะกลับไปตั้งหน้าตั้งตาทำงานที่บ้านนอกคอกนาของคุณไปดีกว่านะ เลิกฝันอะไรลมๆแล้งๆได้แล้ว ดูอย่างงานที่คุณทำตอนนี้สิ บางทีเนี่ยแค่จะหาเงินให้มันพอกินพอใช้ในแต่ละวัน มันก็ยังลำบากเลย แล้วจะเอาปัญญาที่ไหนล่ะ ไปสร้างเนื้อสร้างตัวทำสิ่งที่มันยิ่งใหญ่ได้ แล้วอีกอย่างนะ ดูจากสภาพคุณแล้วตอนนี้นะ คุณน่ะก็คงไม่มีปัญญาซื้อเสื้อผ้าแบรนด์เนมให้ฉันได้สวมใส่หรอก พูดกันตามตรงเลยก็คือเสื้อผ้าแบรนด์เนมของฉันเนี่ยก็แค่ตัวเดียวน่ะ ราคามันก็คงมากกว่าหมื่นหยวนแล้ว
และพอได้ยินแบบนั้นครับ ผู้ชายก็ถามกลับไปเลยครับว่า ไอ้เสื้อผ้าอะไรน่ะมันจะแพงอะไรขนาดนั้นเลยเหรอครับ ผมอยากจะรู้จังครับว่าคุณหมายเลขหนึ่งทำงานอะไรเหรอครับ ถึงได้ใช้ของแพงขนาดนี้ และมันก็ดูเหมือนกับว่าเธอเองนั้นก็คงจะรอคำถามแบบนี้อยู่แล้วนั่นแหละครับ เธอเองนะครับก็ได้ตอบกลับด้วยท่าทีภาคภูมิใจเลยครับว่าเธอน่ะเป็นหมอนวดฝ่าเท้ามืออาชีพอยู่ในร้านใหญ่เลยทีเดียว รายได้ต่อเดือนของเธอน่ะมันมากกว่า สี่หมื่นหยวน
สร้อยคอแบรนด์เนมที่ฉันใส่อยู่เนี่ยนะเส้นหนึ่งเนี่ยมันก็อาจจะแพงเท่ากับเงินเดือนที่คุณหาได้ครึ่งปีเลยก็ได้นะ แล้วถ้าเราได้คบกันจริงๆอะนะเลิกงานแล้ว เราอะจะไปเดินเที่ยวกันด้วยกันข้างนอกได้เหรอ สภาพอะมันต่างกันเกินไป
เธอยังไม่หยุดแค่นั้นครับ เธอยังพูดต่ออีกครับว่า
แล้วที่คุณบอกว่าจะเริ่มทำธุรกิจในอนาคตน่ะ ถ้าเกิดมันล้มเหลวล่ะ มันไม่ประสบความสำเร็จขึ้นมาล่ะ คุณเคยคิดไหมว่าผู้หญิงที่อยู่กับคุณน่ะจะต้องพลอยลำบากไปด้วยแค่ไหน ฉันคิดว่าผู้ชายอย่างน้อยน่ะก็ควรจะมีคุณสมบัติพื้นฐานบางอย่างอะนะ ถ้าให้ฉันเดาจากสภาพของคุณตอนนี้น่ะ คุณก็คงไม่มีปัญญาหาเงินค่าสินสอดด้วยซ้ำไปใช่ไหม แล้วแบบนี้น่ะคุณจะไปหาผู้หญิงในอุดมคติของคุณเจอได้ยังไง
และในจังหวะนี้เองครับ มันก็ดูเหมือนว่าผู้ชายคนนั้นเขาจะเริ่มควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่อยู่บ้างแล้วครับ เขาก็ได้พูดตอบกลับไปด้วยน้ำเสียงที่จริงจังขึ้นครับว่า พวกคุณทุกคนน่ะคิดว่าทุกอย่างมันควรจะได้มาง่ายๆ โดยที่ไม่ต้องพยายามอะไรเลยอย่างนั้นเหรอ ผมหวังว่าคุณจะเลิกคิดอะไรแบบนั้นได้แล้วนะ คนเราอ่ะก็ควรจะสร้างทุกอย่างขึ้นมาด้วยความพยายามของตัวเอง ถึงแม้ว่าในตอนนี้เนี่ยผมอาจจะยังให้ชีวิตที่หรูหราสะดวกสบายแบบที่พวกคุณต้องการไม่ได้ แต่พูดกันตามตรงเลยก็คือ ผมทนไม่ได้กับผู้หญิงที่มองเห็นแต่เรื่องเงินเป็นส่วนใหญ่อย่างพวกคุณ แล้วพอเจอคำพูดที่ตรงและแรงแบบนี้เข้าไปนะครับ ผู้หญิงหมายเลขหนึ่งนั้นก็ถึงกับหน้าแดงก่ำเลยครับ เธอนั้นมองหน้าผู้ชายคนนั้นเขม็งอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะปิดไฟใส่เขาไปอีกคนหนึ่ง ถึงแม้ว่าจะโดนปฏิเสธซ้ำๆครับ และก็เจอคำพูดแรงๆแต่ผู้ชายคนนี้เนี่ยก็ยังคงพูดต่อไปด้วยความเชื่อมั่นในตัวเองนะครับ ว่าถึงแม้ว่าในตอนนี้เนี่ยเขาอาจจะยังไม่สามารถให้ความสะดวกสบายทางวัตถุได้ แต่เขาเชื่อมั่นครับว่าด้วยการทำงานหนักๆเนี่ยเขาจะสามารถมอบอนาคตที่ดี แล้วก็สมบูรณ์แบบให้กับคู่ชีวิตของเขาได้อย่างแน่นอน และพอเขา present จบประโยคนี้เท่านั้นนะครับ ผู้หญิงหมายเลขห้าที่เคยแสดงความคิดเห็นไปก่อนหน้านี้เนี่ยก็ได้พูดขึ้นมาอีกครั้งครับ และคราวนี้เนี่ยมันก็ดูเหมือนเธอจะเปลี่ยนท่าทีไปบ้างอะนะ เธอก็บอกครับว่า
คุณได้พูดจาดูมีหลักการนะ ดูดีเหมือนกันนะเนี่ย ฉันได้ยินที่คุณคุยโต้ตอบกับผู้หญิงคนอื่นๆก่อนหน้านี้แล้ว ก็ยอมรับเลยว่า คุณน่ะเป็นคนที่มีความทะเยอทะยานสูงคนหนึ่งเลย
เธอยังบอกอีกนะครับว่า เธอได้แอบสังเกตเห็นเขาตั้งแต่เขาน่ะเดินมาบนเวทีแล้วครับ แล้วเธอก็ได้ดูลักษณะการพูดจาตอนแรกของเขาน่ะ ก็เห็นได้ชัดเลยครับว่า เขาเป็นคนที่มีความคิดความอ่านในเรื่องของการสร้างเนื้อสร้างตัว สร้างอาชีพการงานที่แข็งแกร่งมากๆ เธอก็เลยครับ อยากจะถามเขาครับว่าถ้าเกิดว่าเธอกับเขานะครับได้คบกันขึ้นมาแล้ว เขาจะซื้อสร้อยคอแบรนด์เนมหรือว่าจี้เพชรจี้พลอยแพงๆเนี่ยให้เธอบ้างได้ไหม เพราะว่าเธอน่ะชอบใส่เครื่องประดับหรูๆหราๆราคาแพงพวกนี้มากๆเลย แล้วพอผู้ชายได้ยินคำถามเหล่านี้นะครับ เขาก็ตอบกลับไปเลยทันที แบบไม่ลังเลเลยครับทุกท่าน ทุกท่านคิดว่าเขาตอบว่ายังไงครับ เขาบอกว่าผมไม่ซื้อเครื่องประดับราคาแพงพวกนั้นให้หรอกครับสำหรับผมอ่ะผมคิดว่าการซื้อของฟุ่มเฟือยแบบนั้นน่ะมันไม่มีความหมายมันเป็นเรื่องไร้สาระ ผมหวังว่าผู้หญิงจะไม่มัวแต่วัดคุณค่าของตัวเองด้วยการเปรียบเทียบกับคนอื่น หรือด้วยวัตถุสิ่งของภายนอกพวกนี้นะ แล้วพอได้ยินคำตอบที่ชัดเจนแบบนั้นนะครับ ผู้หญิงหมายเลขห้านั้นก็ได้ใช้สายตาครับ ที่ดูเหมือนจะดูแคลนหรือว่าดูถูกหน่อยๆนะ แล้วก็พูดออกมาสั้นๆด้วยคำหนึ่งครับว่า
คุณนี่มันขี้เหนียวจริงๆเลย
ท่ามกลางสาวๆหลายคนนะครับที่ตัดสินใจปิดไฟใส่เขาไปจนเหลือไฟเปิดอยู่เพียงไม่กี่ดวงเท่านั้น ในที่สุดแล้วก็เหลือผู้หญิงคนหนึ่งครับ ที่ยังคงเปิดไฟของเธอเอาไว้ เธอคนนี้แต่งตัวค่อนข้างเรียบง่าย ดูธรรมดาธรรมดา ไม่ได้ดูหราหรือโดดเด่นเหมือนกับคนอื่นๆ ที่ได้แสดงความคิดเห็นไปก่อนหน้านี้เลยนะครับ และมันก็ดูเหมือนว่าผู้หญิงคนสุดท้ายที่ยังคงเปิดไฟอยู่นั้นน่ะ ดูเหมือนเธอจะไม่ได้มองผู้ชายคนนี้จากมุมมองในเรื่องของเงินทองเหมือนกับคนอื่นๆครับ เธอหันไปพูดกับเขาด้วยน้ำเสียงที่จริงใจว่า เธอน่ะชื่นชมในความมุ่งมั่นตั้งใจที่เขาน่ะอยากจะสร้างเนื้อสร้างตัวจริงๆ แล้วก็เธอครับสามารถสัมผัสได้ว่าเขาอ่ะเป็นคนที่มีความทะเยอทะยานสูงมากเลยคนหนึ่ง จริงๆแล้วเธอเองครับก็มาจากต่างจังหวัดเหมือนกัน แล้วก็มาจากชนบทเลยทีเดียว เธอครับคิดว่าการเป็นคนต่างจังหวัดหรือคนชนบทเนี่ยมันก็เป็นคนดีได้เหมือนกันนะ ไม่ใช่ว่าจะเป็นคนร้ายกันทุกคน มันมีความเรียบง่ายดีครับ เธอบอก แล้วก็บอกครับว่าการเป็นคนต่างจังหวัดหรือคนชนบทเนี่ย พวกเรานั้นก็จะเป็นคนที่สู้ชีวิตครับ และเธอน่ะก็เข้าใจดีเลยว่ามันยากมันลำบากแค่ไหนสำหรับคนที่จะต้องจากบ้านเกิดมาทำงานหาเงินสร้างตัว แถมยังต้องส่งกลับไปให้ครอบครัวอยู่ต่างจังหวัดอีกครับ ในจุดนี้เองน่ะเธอก็เลยรู้สึกครับว่าเธอน่ะก็น่าจะมีความรู้สึกที่เข้าใจกันได้ดีในระดับหนึ่งเลยทีเดียว ดังนั้นครับ เธอก็เลยหวังว่าเธอจะได้มีโอกาสทำความรู้จักกับเขาให้มันมากขึ้นนั่นเอง พอเธอพูดจบนะครับ พิธีกรบนเวทีนั้นก็ไม่รอช้าเลยครับ รีบหันไปถามเธอเลยทันทีว่า ถ้าอย่างนั้นคุณยินดีที่จะจับมือแล้วก็เลือกผู้ชายคนนี้ไหมครับ เธอตอบกลับมาอย่างชัดเจนเลยครับ แล้วก็ไม่ลังเลเลยว่ายินดีค่ะ วินาทีนั้นครับผู้ชายคนนั้นก็เดินตรงเข้าไปหาเธอทันทีครับ แล้วเขาก็ยื่นมือไปจับมือของเธอเอาไว้ แล้วก็พูดด้วยความรู้สึกขอบคุณ เขาบอกนะครับว่าขอบคุณมากครับ ที่คุณนั้นเห็นคุณค่าในตัวผม และให้การสนับสนุนผม ผมจะพยายามทำให้คุณนั้นมีความสุขที่สุดครับ แต่แล้วเรื่องที่ไม่คาดฝันมันก็เกิดขึ้นครับทุกท่าน เขายังคงจับมือเธอไว้แน่นครับ แล้วก็พูดประโยคสำคัญที่ทำให้ทุกคนนั้นต้องตกตะลึง อึ้งทึ่งเสียวไปทั้งห้องส่งเลยทีเดียวครับทุกท่าน แต่ว่ามันมีบางสิ่งบางอย่างที่ผมนั้นอยากจะบอกความจริงกับทุกๆคนบนเวทีนี้ครับ ก่อนที่ผมจะขึ้นมาบนเวทีในวันนี้เนี่ยผมก็ได้ไปปิดบังตัวตนที่แท้จริงของผมเอาไว้ ผมไม่ใช่ช่างก่ออิฐอย่างที่ผมบอกไปตอนแรกหรอกนะครับ นั่นน่ะมันเป็นแค่อาชีพที่ผมสมมุติขึ้นมาเฉยๆ ตัวตนจริงๆของผมก็คือเจ้าของโรงงานปูนซีเมนต์ครับ และผมก็มีทรัพย์สินทั้งหมดณตอนนี้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน ล้านหยวนครับ และพอสิ้นเสียงประกาศความจริงนั้นออกมาเท่านั้นนะครับทุกท่าน ผู้หญิงคนอื่นๆที่เคยปิดไฟใส่หน้าเขาไปก่อนหน้านี้ก็ต่างพากันอ้าปากค้าง ยกมือมาปิดปากตัวเองทำหน้าสวยๆแสดงสีหน้าแบบไม่อยากจะเชื่อในสิ่งที่เพิ่งได้ยินมาอย่างชัดเจนเลยครับ และแล้วเรื่องราวบนเวทีหาคู่ในวันนั้นนั้นมันก็จบลงแบบนี้นะครับ แต่สิ่งที่มันน่าคิดหรือมันอาจจะเรียกว่าเป็นเรื่องตลกร้ายที่สะท้อนสังคมมากๆ มันอาจจะไม่ใช่แค่เรื่องของช่างก่ออิฐคนนั้นครับ ที่จริงแล้วน่ะที่คือ CEO พันล้านที่ปลอมตัวมาหรอกนะครับ แต่ความจริงที่ว่าสังคมในปัจจุบันครับ มันดูเหมือนจะค่อยๆเปลี่ยนความรักหรือการหาคู่ให้กลายเป็นเหมือนกับเวทีประมูลความมั่งคั่งกันไปแล้วหรือเปล่านะ เหมือนกับข่าวที่เราได้เห็นกันที่มันผ่านมานั่นแหละครับ มันเกิดอะไรกันขึ้นเนี่ย ผู้หญิงสวยๆน่ะมันควรจะคู่กับดอกไม้ ไม่ควรจะคู่กับมิจฉาชีพไม่ใช่เหรอเนี่ย แต่ถ้าเกิดว่าเราครับลองมามองดูผู้หญิงที่แบบกดปิดไฟในวันนั้นดูสิครับ หากมองให้ลึกลงไปเนี่ยพวกเธอนั้นอาจจะไม่ได้กำลังเลือกชีวิตคู่จริงๆ แต่ดูเหมือนกับกำลังเลือกทรัพย์สิน หรือเลือกความสะดวกสบายมากกว่าครับ พวกเธอน่ะอาจจะบอกว่ามองหาความจริงใจ มองหาคนดี แต่สายตาของพวกเธอน่ะกลับมองเห็นแค่ภาพของโฉนดที่ดิน กุญแจรถหรู หรือบ้านหลังใหญ่โต อะไรประมาณนั้นครับ ไม่แน่นะครับ พวกเธอนั้นอาจจะหัวเราะเยาะผู้ชายที่ดูเหมือนจะไม่มีบ้าน ไม่มีรถ แต่กลับไม่เคยมองย้อนดูตัวเองเลยครับว่า แล้วตัวพวกเธอเองล่ะ มีคุณสมบัติอะไรที่จะมอบให้กับความสัมพันธ์เหล่านั้นบ้าง นอกเหนือไปจากความปรารถนาในวัตถุ ท่านผู้ชมสังเกตไหมครับว่าพวกเธอนั้นน่ะก็ปฏิเสธผู้ชายที่กำลังพยายามครับดิ้นรนสร้างเนื้อสร้างตัวอย่างหนักเลยครับ แต่กลับไปวาดฝันถึงการได้แต่งงานกับคนที่มีพร้อมอยู่แล้ว เหมือนกับเจ้าหญิงที่รอเจ้าชายอยู่ในปราสาทอย่างนั้นแหละ พวกเธอนั้นอาจจะดูถูกช่างก่ออิฐที่ดูธรรมดาธรรมดาขยันขันแข็งและถ่อมตน แต่ในขณะเดียวกันครับ พวกเธอน่ะก็อาจจะลืมไปครับว่าตัวเองนั้นน่ะคู่ควรกับ CEO ที่ถึงแม้จะร่ำรวย แต่ก็ยังต้องการความรักความจริงใจและความทุ่มเทจากคนรอบข้างกายอยู่ดี หรือไม่ แล้วพอมีใครสักคนครับที่กล้าจะแสดงด้านที่ธรรมดาที่สุด หรืออาจจะดูด้อยที่สุดในสายตาคนอื่นๆออกมาอย่างซื่อสัตย์แต่กลับต้องมาเจอกับสายตาที่เย็นชาคำพูดที่เยาะเย้ยถากถางหรือการดูถูกดูแคลน มันก็ทำให้เราครับอดตั้งคำถามกับสังคมในยุคปัจจุบันนี้ไม่ได้นะครับว่าทุกวันนี้เนี่ยเรายังอยู่ในยุคที่ความรักและความเข้าใจเป็นใหญ่ หรือว่าเราได้ก้าวเข้าสู่ยุคที่เปลือกนอกป้ายยี่ห้อ หรือสถานะทางสังคมมันสำคัญกว่าความรู้สึกข้างในไปเสียแล้วครับ เรื่องที่น่าเศร้าที่สุดในสังคมยุคนี้เนี่ยมันอาจจะไม่ใช่แค่การที่ผู้ชายบางคนครับยังสร้างฐานะไม่ได้ หรือไม่มีเงินหรอกครับ แต่มันคือการที่ผู้หญิงจำนวนไม่น้อยเลย กลับยึดถือเอาการได้แต่งงานกับคนรวย หรือการที่มีชีวิตคู่ที่แบบสุขสบาย เป็นเป้าหมายสูงสุดในชีวิต โดยที่อาจจะลืมถามตัวเองไปก่อนครับว่า แล้วตัวเรานั้นน่ะมันมีคุณค่าพอไหม หรือว่าคู่ควรหรือเปล่าที่จะถูกเลือก ความเป็นจริงแล้วนะครับในทางจิตวิทยาน่ะมันก็มีคำอธิบายได้หลายแง่มุมเลยนะครับว่าทำไมผู้หญิงเหล่านี้น่ะพวกเขาถึงเป็นแบบนี้กันครับสำหรับบางคนแล้วการมีคู่ครองที่ร่ำรวยนั้นมันอาจจะถูกมองว่าเป็นทางลัดที่ช่วยให้ชีวิตของพวกเธอน่ะสบายขึ้นได้ครับ จะได้ไม่ต้องเผชิญกับความลำบากทางการเงิน หรือเป็นการยกระดับคุณภาพชีวิตของตัวเอง แล้วก็ครอบครัวได้อย่างรวดเร็ว โดยเฉพาะในสังคมที่มันอาจจะมีความเหลื่อมล้ำสูงครับ หรือสำหรับคนที่เคยผ่านความยากลำบากมาก่อน การที่มีฐานะที่ดีของคู่ครอง มันจึงดูเหมือนจะเป็นหลักประกันความมั่นคงที่จับต้องได้ง่ายที่สุดแล้ว บางครั้งนะครับความต้องการคู่ครองที่ร่ำรวยนั้น มันอาจจะมาจากความรู้สึกไม่มั่นคง ไม่มั่นใจในคุณค่าของตัวเองครับ หรือแบบมีความนับถือในตัวเองต่ำ ลึกๆแล้วอ่ะพวกเขาอาจจะรู้สึกว่าการมีคนรักที่ประสบความสำเร็จมีหน้าตาทางสังคมครับ มันจะช่วยเติมเต็มความรู้สึกขาดบกพร่องในใจ หรือช่วยเพิ่มคุณค่าให้กับตัวเองในสายตาคนอื่นได้ แต่ปัญหาน่ะก็คือว่า ถ้าเรายังเติมเต็มตัวเองไม่ได้ เราก็คงจะเติมเต็มคนอื่นได้ยากเหมือนกันนะครับ แล้วสังคมในปัจจุบันนั้นน่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งครับในยุคโซเชียลมีเดียที่มักจะมีการนำเสนอภาพชีวิตที่ดูหรูหรา การใช้ของแบรนด์เนม การเดินทางท่องเที่ยวในสถานที่ต่างๆครับ แล้วก็ถ่ายรูปมาโพสต์ลงโซเชียลกันครับ สิ่งเหล่านี้แหละ มันอาจจะสร้างแรงกดดันหรือค่านิยมแบบผิดๆว่าความสุขแล้วก็ความสำเร็จน่ะมันต้องวัดกันที่วัตถุวัดกันที่สถานที่ที่เราไป ซึ่งมันก็อาจจะทำให้ผู้หญิงบางคนครับเกิดการเปรียบเทียบประสบการณ์ แล้วก็รู้สึกว่าต้องมีแฟนรวยๆถึงจะทัดเทียมกับคนอื่นๆ หรือได้รับการยอมรับในสังคม แล้วทุกท่านทราบไหมครับว่าประสบการณ์ที่เลวร้ายในอดีตเกี่ยวกับปัญหาทางด้านการเงิน หรือการเห็นความลำบากของคนใกล้ชิดอย่างเช่นพ่อกับแม่ครับที่ต้องเป็นหนี้อยู่ทุกวี่ทุกวันอย่างนี้นะมันก็จะเป็นแรงผลักดันครับให้คนบางคนน่ะมองหาความมั่นคงทางการเงินเป็นอันดับแรกในความสัมพันธ์เลยทีเดียว แล้วทีนี้นะครับมันก็จะมีวิธีการสังเกตลักษณะนะครับของผู้หญิงที่มองหาความร่ำรวยเป็นสิ่งแรกเลยก็คือ พวกเธอนั้นมักจะให้ความสำคัญกับวัตถุภายนอกมากเป็นพิเศษ อย่างเช่นรถหรู บ้านหลังใหญ่ เสื้อผ้าเครื่องประดับแบรนด์เนม สถานที่ท่องเที่ยวแพงๆ พวกเธอนะครับก็มักจะประเมิน คุณค่าของผู้ชายจากทรัพย์สิน อาชีพการงาน หรือสถานะทางสังคมมากกว่าที่จะมองคุณลักษณะนิสัย ความคิด ทัศนคติ หรือความเข้ากันได้ทางอารมณ์ครับ และอาจจะมีแนวโน้มที่จะเปรียบเทียบคู่ของตนเองกับคนอื่นๆ ในฐานะทางการเงินอยู่เสมอ และบางครั้งนะครับก็อาจจะแสดงทัศนคติที่มองว่าความรักเนี่ยมันคือการได้รับมากกว่าการสร้างร่วมกันครับ หรือมองความสัมพันธ์เป็นเหมือนกับการแลกเปลี่ยน แล้วทุกท่านลองคิดดูเล่นๆนะครับว่าถ้าเราน่ะได้คบกับคนที่มีทัศนคติแบบนี้มันจะดีไหม ความสัมพันธ์ที่ตั้งอยู่บนรากฐานของความร่ำรวยเพียงอย่างเดียวน่ะมันก็มักจะขาดความมั่นคงทางอารมณ์ครับ เพราะว่ามันไม่ได้สร้างขึ้นจากความรัก ความเข้าใจ ความผูกพัน หรือการเคารพในตนเองของกันและกันอย่างแท้จริงเลยครับ คือแบบว่าถ้าวันใดวันหนึ่งความร่ำรวยนั้นน่ะมันเกิดหมดไปหรือว่ามันมีปัญหาทางการเงินเข้ามา ความสัมพันธ์นั้นมันก็อาจจะสั่นคลอนแล้วก็จบลงได้ง่าย ๆ เลยครับ ความสุขที่แท้จริงในชีวิตคู่น่ะมันก็เกิดจากการร่วมทุกข์ร่วมสุข การสนับสนุนซึ่งกันและกัน การเติบโตไปด้วยกันครับ แล้วก็การสร้างอนาคตร่วมกันบนพื้นฐานของความเข้าใจและความไว้เนื้อเชื่อใจกัน มันไม่ใช่การพึ่งพิงอยู่กับความมั่งคั่งของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเพียงอย่างเดียวนะครับ เราอ่ะอาจจะต้องเตือนตัวเองกันอยู่เสมอนะครับว่าอย่าเพิ่งรีบประเมินค่า หรือตีตาเสน่ห์ของตัวเองจนสูงเกินไปนะ และในขณะเดียวกันน่ะก็อย่าเพิ่งรีบตัดสินหรือประเมินอนาคตของคนอื่นจนต่ำเกินไปนักล่ะ เพราะสิ่งที่มันกัดกินใจทำให้สังคมเราน่าเป็นห่วงจริงๆน่ะมันไม่ใช่ความยากจนข้นแค้นหรอกครับ แต่มันคือระบบค่านิยมที่ทำให้บิดเบี้ยว แล้วก็คอยตัดสินคุณค่าของทุกสิ่งทุกอย่างผ่านแว่นตาของวัตถุนิยมต่างหากนะครับ ไม่แน่นะครับเราเองน่ะก็อาจจะเคยดูถูกดูแคลนคนที่เหมือนกับช่างอิฐคนนั้นมาก่อนก็เป็นไปได้ แต่เราเคยลองถามใจตัวเองให้ดีๆไหมครับว่า ถ้าเกิดว่าเราครับตัดในเรื่องความอยากได้อยากมีในวัตถุออกไปแล้ว ตัวเราเองนั้นน่ะมันจะเหลือคุณค่าอะไรที่แท้จริงอยู่บ้างนะ และสุดท้ายครับมันก็น่าสนใจแล้วก็น่าคิดตามนะครับว่าผู้หญิงเพียงคนเดียวในวันนั้นที่ยังคงเปิดไฟของเธอทิ้งเอาไว้น่ะคนที่เข้าใจพื้นเพที่มาที่ไปของเขา คนที่มองเห็นความฝันและความมุ่งมั่นในแววตาของเขา คนที่ให้คุณค่ากับความจริงใจมากกว่าสถานะทางสังคมหรือทรัพย์สินเงินทอง สุดท้ายแล้วเธอคือคนที่ได้เดินจับมือเขาลงจากเวทีนั้นไปยังมีความสุขที่สุดเลยครับ จะว่าไปแล้วมันก็แปลกนะครับ คนที่ไม่อยากได้กลับได้ซะอย่างนั้นแหละ แล้วท่านผู้ชมนะครับ คิดเห็นอย่างไรกับเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นในรายการหาคู่นี้บ้าง คิดยังไงกับอคติและความจริงอันน่าเจ็บปวดที่มันสะท้อนออกมาให้เราเห็นกันบ้างครับ แล้วส่วนตัวน่ะคุณเชื่อไหมครับว่าในโลกแห่งความเป็นจริงทุกวันนี้เนี่ยรักแท้น่ะมันจะสามารถเอาชนะค่านิยมทางวัตถุได้จริง ๆ แล้วคุณเชื่อไหมครับว่าผู้หญิงเหล่านั้นน่ะเขารักผู้ชายจริง ๆ แต่ว่าผู้ชายน่ะก็แค่หลอกเขาเฉยๆนะ อะไรแบบนี้นะครับ ส่วนตัวของผมแล้วเนี่ย ผมไม่แสดงความคิดเห็นดีกว่าครับ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ร่วมเดินทางมาตลอดทั้งคลิปนี้เลย เหนือสิ่งอื่นใดแล้วก็ ถ้าคิดสิ่งไหนแล้วไม่เบียดเบียนคนอื่นนั้นก็ต้องขอให้สมปรารถนาครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ